เผ็ดค่ะ ไม่มีเวลาทักทายเลยเสียมารยาทจัง สวัสดีค่ะ มากินส้มตำกันนะคะ
ทั้งกินทั้งทำวิดีโอไปด้วยค่ะ น้ำหูน้ำตาไหล เผ็ดค่ะ มันเป็นพริกขี้หนูสวนด้วยค่ะ
คำเบ้อเร่อเลย
ตอนทำหิวข้าวค่ะ เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดโยนพริกลง ตอนนี้เผ็ด สะเดิดสะเดอ
ขอใส่ปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ จริงๆอร่อย
ดูคอมแม่บ้านสองจอ
เผ็ด ใส่น้ำปลาหน่อยนึงนะ อร่อยเลยค่ะ อร่อยอร่อย
เผ็ด
พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ
นิสัยนี้ไม่ดีค่ะ
สีสันจัดจ้าน เดี๋ยวมาจัดจานกันค่ะ
กินไปด้วย ดูวิดีโอไปด้วย หรือกินไปด้วยดูทีวีไปด้วย
ไม่ใช่จานค่ะกะละมัง
เพราะมันจะทำให้เรากินเยอะแล้วก็อ้วนค่ะ
อันนี้มีผักสลัดแล้วก็มีถั่วนะคะ
โอ้ตาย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 
เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ อุ้ยเผ็ดมาก แม่บ้านคงใส่สักครึ่งนึงนะคะ ครึ่งนึงคงใส่กล่อง
ทำวิดีโอตัวเอง
เดี๋ยวอาจจะรอบดึก
วิดีโอนี้แหละค่ะ
นี่คือข้าวเช้านะคะ
ยำขนมจีน
เมื่อเช้าแม่บ้านกิน
ลูกชิ้นปลา
กาแฟกับ ส้มไปลูกหนึ่งค่ะ เผ็ดขนาดนี้จะไหวไหมเนี่ย อาจจะต้องหาอะไรมากินเพิ่ม โอ้ย น่ากินค่ะ อร่อย อร่อย นี่กินผักเยอะๆค่ะ จะได้ไม่อ้วน ผัก ข้นๆหน่อยนะ จะได้น้ำ นี่ค่ะ ทำกินเองค่ะ อยากกินแซ่บแค่ไหนทำกินเอง ไปซื้อก็หลายตังค์อยู่นะคะ นี่ค่ะ ดูหน้าตา ยำขนมจีน ลูกชิ้นปลาของแม่บ้านค่ะ
กินแต่ละคำแก้มตุยเลยค่ะ
จริงๆแล้วมันก็คือ ขออภัยค่ะ
จริงๆมันก็คล้ายๆกับส้มตำเลยค่ะแต่ว่าหม้อครกเนาะ
แคบหมูที่แม่บ้านทำอันนั้น
ก็เรียกเขาว่ายำขนมจีนแล้วกันนะ ยำขนมจีนลูกชิ้นปลาค่ะ
ลืมปิดถุง อากาศเข้ากินไม่ได้แล้วค่ะ
มีไก่สุดๆเลยค่ะ
เหนียว
เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เหนียว เหนียวยังจะกินอีก เผ็ดค่ะ เหนียวหนึบเลย ทั้งกินทั้งทำค่ะ สดๆเลยค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จ คืนนี้อัพให้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ
ได้ยินไหมคะ
คลิปนี้มาเจอกันด้วยสีสันจัดจ้านค่ะ ของเดิมๆค่ะยำขนมจีนลูกชิ้นปลาค่ะ รสชาติสุดจัดจ้านเลยค่ะไปดูวิธีทำกันค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นพริก
หันผิดทาง
กระเทียมแล้วก็กะปินะคะแม่บ้านตำใส่
เอาหันทางเลยเนี่ย
รวมกันไว้นะคะ ก็เดี๋ยวใส่
ไม่แน่ใจว่าจะคุณภาพดีหรือเปล่าแม่บ้านใช้กล้อง เซลฟี่ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวดูฉากหลังแม่บ้านนะคะรกมากเลย แม่บ้านไปช้อปปิ้งมายังเก็บของไม่เสร็จ ใส่น้ำตาลนะคะ
ตุ่มเต็มหน้าเลยเหมือนสิวจะขึ้นค่ะเจ็บๆนูนๆ
แม่บ้านไม่บอกนะคะว่าอะไรเท่าไหร่ก็เพื่อนๆก็ไปทำ
สิววัยรุ่น
เอา
รุ่นตอน
รสที่ตัวเองชอบแล้วกันนะคะ
ปลาย
บ้านจะใส่ ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะ หิวอ่ะหิวมากเลย ดี ชื่อมากนะคะ ขาดเธอเหมือนขาดใจปลาร้าปลาร้า
เผ็ดค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งเป็นหวัด ไปกันใหญ่เลยทีเนี้ย
วางตรงไหนดีเนาะของ วางตรงไหนเหม็นตรงนั้น ก็บี้ๆเข้าไปนะคะ ก็เหมือนส้มตำนอกครกนั่นแหละค่ะแม่บ้านมีอันนี้ด้วยนี่ มีเส้นมะละกอที่แม่บ้านขูดไว้นั่นแหละ ใส่ลงไป
โอ้ย พอนะคะ แม่บ้านเผ็ดมากเลย เดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ